นะครับ วันนี้ก็มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาตินะครับกพช ซึ่งมีท่านนายกเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับซึ่งก็มีการพิจารณาเรื่องของแนวทางการกระตุ้นเศรษฐกิจและสังคมของประเทศนะครับเรื่องการใช้พลังงานหมุนเวียนไฟฟ้าสีเขียวซึ่งจะช่วยในส่วนของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับซึ่ง วาระสำคัญในวันนี้ก็จะมีเรื่องของโครงการนำร่องนะครับที่จะให้มีการซื้อขายไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนในรูปแบบ สัญญาซื้อขายไฟฟ้าโดยตรงหรือที่เราเรียกกันในชื่อ ว่า Direct พี พี เอ นะครับซึ่งจะเป็นการทำ Direct พี พี เอ ในลักษณะที่ผ่านโครงข่ายของการไฟฟ้านะครับ หรือว่าเรียกว่า Third Party Access นะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางบริษัทชั้นนำของโลกนะครับหลายๆบริษัทที่ติดต่อ เข้ามานะครับว่าอยากจะมาลงทุนในประเทศไทยนะครับแล้วก็แต่ว่ามีความต้องการที่จะ ได้พลังงานสีเขียวนะครับโดยในลักษณะที่เป็น Direct พี พี เอ ที่เป็น Third Party Access นะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับทางกระทรวงพลังงานนะครับก็ได้นำเสนอ เป็นโครงการนำร่องนะครับเพื่อที่จะ ตอบสนองความต้องการของบริษัทเหล่านี้นะครับโดยทางรัฐบาลเนี่ยก็จะเน้นไปที่ กลุ่มที่เป็น Data Center นะครับที่มีความต้องการใช้พลังงานหมุนเวียน นะครับแล้วก็ ใน ปริมาณเนี่ยท่าน นายกได้กรุณาให้กรอบการดำเนินงานในส่วน Direct พี พี เอ เนี่ยไว้ สองพัน เมกะวัตต์นะครับนะฮะซึ่งบริษัทที่จะเข้าร่วมเนี่ยนะครับต้องเรียนว่าต้องเป็นบริษัทขนาดใหญ่นะครับมีการดำเนินการในลักษณะที่ เป็นเป็นเรื่องของ อาร์ อี จริงๆนะครับว่าคือไปที่ประเทศไหนเขาก็จะต้องการพลังงานหมุนเวียนลักษณะนี้นะครับแล้วก็ ไม่ให้ขายไฟกลับเข้าสู่ระบบนะครับคือผลิตมาก็ กรุณาใช้ให้หมดนะครับถ้า ถ้าไฟเหลือก็ขายไม่ได้นะครับนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยท่านก็ตระหนักถึง เรื่องของผลกระทบที่อาจจะเกิดกับทางการไฟฟ้าทั้งสามการนะครับก็มีการสั่งการให้ทางกระทรวงพลังงานและ Regulator นะครับทางกคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานได้ศึกษาผลกระทบของโครงการนำร่องนะครับ Direct พี พี เอ นะครับ ว่าจะมีผลอย่างไรนะครับแล้วก็ในเรื่องของโครงการนำร่องเนี่ยนะครับก็ได้มอบหมายทาง สำนักงานกำกับกิจการพลังงานนะครับไปคำนวณ เรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับคือพอเป็น Direct พี พี เอ แล้วเนี่ย เขาก็จะ ก็เป็นการยกเว้นเรื่องของ Enhanced Single Buyer นะครับในเฉพาะกลุ่มนี้นะครับแล้วก็เป็นการยกเว้นเรื่องของ Uniform Tariff นะครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายที่ เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่า wheeling charge คือการใช้สายส่งนะครับเรื่องของค่า ความมั่นคงนะครับเป็นลักษณะของ security นะครับที่เพราะว่าไฟฟ้าที่มาจากพลังงานหมุนเวียนเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันอาจจะไม่เสถียร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้อง อาศัยความมั่นคงของระบบ นะครับ อันที่สามก็เป็นเรื่องของ imbalance นะครับก็คือการที่เขามีไฟมากไฟเกินไฟขาดอะไรต้องมาฝากไฟไว้กับระบบเนี่ยนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็เรื่องของ policy expense นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยท่านก็กำชับว่าการคิดราคาค่าไฟเนี่ยนะครับก็หนึ่งนะจะต้อง competitive นะครับกับ ต่างชาตินะครับอันที่สองก็ จะต้อง มีความเป็นธรรมกับผู้ใช้ไฟทั้งประเทศนะครับอันนี้ท่านก็ให้โจทย์มานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ direct พี พี เอ นะครับ อีกส่วนหนึ่งท่านผอ.จะ
ครับก็ในส่วนของอีกวาระหนึ่งครับก็เป็นเรื่องของเรื่องการขยายนะครับอายุสัญญาโรงไฟฟ้าชีวมวลครับที่มีการเปลี่ยนรูปแบบจาก Adder เป็น เอฟ ไอ ที นะครับอันนี้ก็แต่เดิมนะในอดีตเนี่ยกปชเคยให้อนุมัติให้นะครับโรงไฟฟ้านะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงจาก Adder เป็น เอฟ ไอ ที นะครับก็ สามารถเปลี่ยนเป็น เอฟ ไอ ที ได้แล้วก็เวลาเปลี่ยนเป็น เอฟ ไอ ที เนี่ยมันจะมีเรื่องของตัว สัญญา เอฟ ไอ ที ที่อายุ ยี่สิบ ปีนะครับแต่ว่าถ้ามีการขาย Adder ไปแล้วในแต่ละว่ากี่ปีกี่ปีเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเมื่อเปลี่ยนเป็น เอฟ ไอ ที แล้วเนี่ยมันจะมีระยะเวลาที่ถูกหักลดลงนะครับเนื่องจากว่า Adder เนี่ยในช่วงแรกเนี่ยจะได้ผลตอบแทนราคาค่อนข้างสูงแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเมื่อเปลี่ยนเป็น เอฟ ไอ ที แล้วเนี่ยทำให้ระยะเวลาตามสัญญา เอฟ ไอ ที ที่ปกติวันมัน ยี่สิบ ปีก็จะหักลดตามลงไปเพื่อให้ผลตอบแทนตลอดอายุโครงการเนี่ยระหว่าง Adder กับ เอฟ ไอ ที เท่ากันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในส่วนของตัวมติกปชเองนะครับก็มีแต่ก่อนเดิมเนี่ยก็มีความเห็นไว้ว่าสำหรับระยะเวลาที่ถูกปรับลดเนี่ยของโรงไฟฟ้าชีวมวลที่ปรับจาก Adder เป็น เอฟ ไอ ที เนี่ยสามารถขยายได้นะครับตามระยะเวลาที่ถูกปรับลดนะครับวันนี้ก็เลยเป็นการพิจารณาเรื่องของการขยายระยะเวลานะครับโรงไฟฟ้าที่เปลี่ยนจาก Adder เป็น เอฟ ไอ ที นะครับให้สามารถขยายได้ตามระยะเวลาที่ถูกปรับลดนะครับก็จะมีการ มองว่าเนื่องจากว่า อายุอายุเนี่ยโครงการยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีนะครับแต่ว่าสัญญาหมดก่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นการมองว่าต้นทุนในเรื่องของตัวการลงทุนโรงไฟฟ้าเนี่ยไม่น่าจะมีเพราะว่าอายุโรงไฟฟ้าเองเนี่ยปกติที่เราให้ก็อยู่ที่ ยี่สิบ ปีแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย อัตรา เอฟ ไอ ที ที่เรากำหนดให้ใหม่สำหรับในช่วงระยะเวลาต่ออายุเนี่ยก็จะมีการกำหนดว่าจะไม่มีการนำเรื่องของเงินลงทุนมาคิดนะจะให้คิดแต่เรื่องของค่าบำรุงรักษานะครับก็ทำให้ อัตรา เอฟ ไอ ที สำหรับการต่ออายุโครงการโรงไฟฟ้าที่เป็น Adder เป็น เอฟ ไอ ที ที่เราจะมีการให้ต่ออายุนี่อยู่ที่ เอฟ ไอ ที อยู่ที่ สองบาทยี่สิบแปด สตางค์นะครับถ้าเผื่อโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับที่เปลี่ยนจาก Adder เป็น เอฟ ไอ ที ที่ต้องการจะต่ออายุนะครับตามอายุโครงการที่ถูกปรับลดไปก็สามารถ ต่อต่ออายุได้นะครับโดยอัตราที่ สองบาทยี่สิบแปด นะครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับเรื่องของการต่ออายุนะครับว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยต้องอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ไม่ก่อให้เกิด มลภาวะนะครับมีมาตรฐานถูกต้องนะครับถึงจะได้ต่ออายุนะครับ ก็จริงๆวาระสำคัญก็จะมีสองวาระนะครับจริงๆมีเรื่องของมาตรฐานอะไรต่างๆซึ่งผมเดาว่าพวกเราอาจจะไม่ได้สนใจ นะฮะแล้วก็เรื่องของการยุบการเพิ่มคณะกรรมการอะไรภายในผมว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางประชาชนมากนักนะครับแต่ว่าก็วาระสำคัญสองวาระเรื่อง direct พี พี เอ นะครับกับเรื่องของการต่ออายุ ให้โรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับซึ่งกลุ่มนี้ ก็มีการเปลี่ยนจาก adder เป็น เอฟ ไอ ที แล้วก็มีการโดนหักปีไปเพราะว่าเขารับ adder มาส่วนหนึ่งก่อนนะครับแต่ว่าอายุของโรงไฟฟ้ายังสามารถที่จะ ดำเนินการต่อได้นะครับก็ ทางกพช.ก็อนุญาตให้ขยายเวลาได้นะครับแล้วก็ให้อัตรานะครับโดยอัตราเนี่ยเราก็คิดว่าใน เขาเนี่ยคืนทุนในส่วนของตัวการสร้างโรงไปแล้วเงินลงทุนที่เป็นคาเปกไปแล้วนะครับเราก็ให้ในส่วนของค่าเชื้อเพลิงนะครับกับค่า บำรุงรักษานะครับในค่าเป็น ที่ที่มีความจำเป็นที่จะเดินโรงไฟฟ้านะครับก็ อัตราออกมาอยู่ที่สองบาทยี่สิบแปด สตางค์นะครับ ก็เดี๋ยวทางกกพ.นะครับจริงๆทั้งทั้งสองเรื่องนี้ทาง ทางทางกระทรวงพลังงานแล้วก็ทางกกพ.ก็จะต้องมาดำเนินการต่อนะครับในเรื่องของการทำสัญญาเงื่อนไขอะไรต่างๆแล้วก็เปิดให้ทาง กลุ่มโรงไฟฟ้าที่ มีความสนใจที่จะขยายนะครับซึ่งก็น่าจะสนใจกันทุกโรงนะฮะนะครับมาติดต่อแล้วก็ มาทำสัญญาเพิ่มเติมต่อไปครับ
ก็ เพลินในที่ประชุมนะครับก็ได้มอบหมายนะครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงพลังงานและกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะครับไปดำเนินการในเรื่องของการทำหลักเกณฑ์ทำราคาให้เสร็จภายในสิ้นปีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะนำร่องเนี่ยก็น่าจะเริ่มแต่ปีหน้านะปีหน้าครับ ก็อยู่ที่ว่าเพราะว่าลงโครงการโรงไฟฟ้าเขาต้องสร้างด้วยนะแล้วก็ไอโครงการอุตสาหกรรมเขาก็ต้องสร้างด้วยนะก่อนจะเข้าผมคิดว่าน่าจะมันที่ประมาณปีสองปีก็ถึงจะได้เห็นรูปแบบของการนำร่องครับ
ซึ่งพอหลังจากที่ทำหลักเกณฑ์เงื่อนไขแล้ว ต้องไปเข้ากบงก่อนนะครับต้องไปเข้ากรรมการบริหารนโยบาย เห็นชอบ นะครับก็ทางกพชก็มอบอำนาจให้ทางกบงเห็นชอบรายละเอียดหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่ทางกระทรวงพลังงานกับ regulator จะดำเนินการ เสนอขึ้นมาครับ พื้นที่นี่ไม่ได้กำหนด พื้นที่ไม่ได้กำหนดแต่กำหนดประเภทของ อุตสาหกรรมก็คือตัว Data Center ครับ ตอนตอนนี้ที่กำหนดไว้เป็นเฉพาะ Data Center ครับ อย่างเดียวครับ เป็นเป็นตัวใหม่ครับ เป็นตัวใหม่ครับ มันก็ได้ทั้งคู่นะ
จริงๆได้ทั้งคู่ครับ
จริงๆได้
ครับก็เดี๋ยวอันนี้ในเรื่องของกระบวนการนี้ก็ต้องไปพิจารณากันต่อไปครับเรื่องของหลักเกณฑ์นะเพราะว่าเขามอบหมายกระทรวงพลังงานไปดูแต่ว่าก็ต้องเป็น renew ใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพิจารณาอีกทีว่าจะเป็น renew อะไรครับ
ถ้าเป็นผมนะ ถ้าผมถ้าผมอยู่ใน ห้าพัน เมกแล้วเนี่ย ผมขายให้การไฟฟ้าดีกว่า ถูกไหม แต่ถ้าคนซื้อเนี่ย คนซื้อเขาอาจจะไปไปชวนก็ได้นะว่า โรงงานโรงไอโซลาร์ฟาร์มกลุ่มเนี้ยมาขายให้ผมเถอะ แล้ว แต่ว่าก็เป็นไปได้เขาอาจจะเจรจาราคาอะไรกันได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะดึงในส่วนที่เป็น ห้าพัน เมกเนี่ยนะที่ที่มีสัญญา ห้าพัน เมกหรือเฟนเฟนหนึ่งเฟสสองอะไรต่างๆ เข้ามาได้ก็ เรียนว่ามีความเป็นไปได้ เดี๋ยวขอไปดูรายละเอียด ก่อนว่ามันอาจจะอยู่ข้างนอกอยู่ข้างใน เราอาจจะทำให้มัน flexible นะผมว่านะ เราให้ทาง regulator เขาไปศึกษาดีกว่าครับ เพราะว่าหลักหลักการเนี่ยคือต้องมีความยุติธรรมกับประชาชนด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวราคาต้องออกมา เทียบเคียงกับสากลได้นะครับ ผมให้เป็นเป็นหลักการที่ท่านให้ไว้นะครับ ส่วนโมเดลการคิดเนี่ยก็ก็คงต้องเอามาดูว่าจะเป็นลักษณะไหนนะฮะผมเข้าใจมีอย่าง wheeling charge เนี่ยมันจะคิดได้หลายแบบ จะคิดแบบเป็นเป็นโซนนะฮะหรือเป็นระยะทางหรือว่าจะ เหมือนสแตมนะฮะราคาเดียวทั่วประเทศก็ทำได้นะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวทาง regulator คงไปดูรายละเอียดอีกทีครับ มีการพูดคุยในเรื่องนี้ครับ ท่านไม่ได้ท่านไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ครับ ไม่ได้พูดครับไม่ได้พูดครับ
ยังยังไม่ได้กำหนดครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปดูความเหมาะสมอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวกระทรวงจะไปดู regulator กำหนดหลักเกณฑ์
จะต้องหารือกับทาง บี โอ ไอ ด้วยนะครับว่ากลุ่มเป้าหมายที่ เม็ดเงินประมาณไหนนะครับที่ที่ต้องการนะครับ ก็คือยังไม่กำหนดในในชั้นกพช แต่อาจจะมีการกำหนดในชั้นกบงครับ
อันนี้อันนี้ก็มีอยู่ในกระบวนการคิดอยู่แล้ว เพราะว่าคือพลังงาน หมุนเวียนเนี่ยมันไม่ค่อยเสถียรนะเขาจะมีการดูเรื่องจริงๆแล้วเนี่ยอัตรา wheeling charge เนี่ยมันจะมีเรื่องของ ที พี เอ มันจะมีอัตราอื่นๆด้วยฮะอย่างเช่นค่ารักษาเสถียรภาพของระบบค่า backup อะไรพวกนี้ก็จะมีการคิดอยู่ในนั้นด้วยครับเป็นการดูแลครับ แต่ทาง regulator ก็จะรับไปศึกษาในอัตราพวกนี้ครับอย่างไรก็แล้วแต่อย่างที่ท่านปลัดบอกว่าถึงแม้จะมีอัตราอะไรออกมาก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายแล้ว ราคาก็ต้องแข่งขันได้กับต่างประเทศตามที่ท่านนายกได้ให้ ได้กำชับไว้ครับ
ว่าถ้าเขาเข้าสู่ โหมดของ Direct พี พี เอ เนาะสมมติเป็นร้อยเมกะวัตต์ซื้อขายกันเอง ใช่ไหมคะแล้วก็เขาก็เข้าซื้อขายในระบบด้วย แต่เขาจะเป็นมีอัตราไฟฟ้าเดียวที่จะสูงกว่าคนอื่นถูกต้องไหมคะ
เขาเนี่ยจะมีการทำ เขาอาจจะทำ backup ของตัวเขาเองก็ได้นะ สมมุติถ้าเขาดูว่า ค่า security ที่เราที่เราคิดในระบบเนี่ยสูงเขาอาจจะไปติด ระบบอื่นที่จะมา backup ตัวเองก็ได้งั้น ถ้าเราตัดตรงนั้นออกไปให้เขาได้เนี่ย ก็ราคาก็จะถูกนะครับแต่ว่าเขาอาจจะต้องลงทุนเพิ่มไม่ใช่ไม่ใช่แค่ติดโซล่าอย่างเดียวอันนี้ต้องดูอาจจะต้องพูดคุยกับทางนักลงทุนด้วยว่าเขาเนี่ย จะติดแผงโซล่าอย่างเดียวหรือเขาจะมีแบตเตอรี่ด้วยหรือเขาจะมีระบบอื่นที่จะมาไฮบริดทำให้ ไฟฟ้าเขาเนี่ยสมดุลแล้วก็มีความต้องการ ของระบบในการที่จะช่วยเขาแค่ไหนแต่ถ้าเขาบอกว่าอ๋อระบบไม่ต้องช่วยเขาเลยเขาขอแค่ค่าผ่านสายอย่างเดียวอันนั้นก็ทำได้ฮะเพราะว่า เขาเขาจะไม่มีเรื่องของ imbalance อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ถือว่าโอเคตรงนั้นเขาก็ไม่ต้องจ่าย นะครับงั้นค่าไฟออกมาถูกแพงเนี่ยจริงๆมันอยู่ที่ ที่ทาง ทางทางบริษัท อาร์ อี เนี่ยที่จะ provide ให้เนี่ยทำให้มากน้อยแค่ไหนด้วยนะครับ แต่แต่ทุกอย่างเนี่ยต้องแฟร์นะครับแฟร์ ทั้งทั้งการไฟฟ้าทั้งผู้ใช้ไฟฟ้าแล้วก็ทั้ง ผู้ที่จะมาเข้า scheme Direct พี พี เอ เช่นกัน ตอนนี้ผมได้โจทย์สองคำเนี่ยแฟร์กับ competitive เดี๋ยวต้องหารือกับ regulator แล้วก็ต้องคุยกับทางทางภาคเอกชนด้วยคือถ้าเขาบอกว่าโอ้คุณไม่ต้องมีแพ็กเกจหรอกผมอย่างนี้อย่างเดียวอยู่แล้วผมติดโซล่าอย่างเดียวอยู่แล้วแบตเตอรี่เขาไม่ติดอย่างนี้เราก็มีแพ็กเกจเดียวแต่ถ้าเกิดเขาบอกเขามีหลากหลายเราก็อาจจะมี option ให้เขาว่าเขาเลือกเฉพาะแบบนั้นแบบนั้นอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยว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 ลองดูแต่ที่เราคิดเนี่ยสงสัยเขาจะไม่มี มากกว่าเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะคิดติดไอตัว คือคือจะทำให้เขาร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยตัวเขาเองเนี่ยมันก็ยาก นะการติดโซล่า เต็ม เอ่อเพราะว่าโซล่าเนี่ยใช้ได้ห้าชั่วโมงโดยเฉลี่ย ใช่ไหมเขาก็ต้องติด สี่ห้าเท่าแล้วก็ต้องมีแบตเตอรี่ที่แล้วถ้าเป็น Data Center นี่ก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้ว นะครับ ความเสถียรภาพต้อง พันเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เดี๋ยวต้องต้องคุยต้องหารือนะครับรายละเอียดว่าความต้องการ การบริการของทางไฟฟ้าในระบบเนี่ยมีมากแค่ไหนคือมันไม่ใช่เฉพาะอิเล็กตรอน นะครับแต่มันต้องเป็นอิเล็กตรอนที่มีความเสถียรมีมีความมั่นคง มาเรียกปุ๊บมาปั๊บ นะครับ <laughs> มีแต่เห็นในข่าว ครับยังครับโอ้จริงๆแล้วมันต้องทำหลักเกณฑ์เงื่อนไขอะไรออกมาก่อนเนาะ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะต้องมีการพูดคุยกันพอสมควรเลยต้องใช้เวลานะครับ เนี่ยคือถ้ามันออกมาแฟร์นะฮะ ถ้าถ้าถ้าเกิด อัตราต่างๆออกมาแฟร์เนี่ยผมเชื่อว่ามันมันมีมันมีหลักคิดนะครับแล้วก็ แต่อย่างน้อยตรงนี้มันมีกรอบ สองพัน นะ ยังไม่ยังไม่ใช่ทั้งหมดของระบบไฟฟ้านะครับก็อันนี้อาจจะและอย่างหนึ่งใน สองพัน เนี่ยเราก็อาจจะต้องดูด้วยว่า ความต้องการของ พวก Data Center เนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ แต่ว่าที่ที่ ท่านเน้นย้ำก็คือเรื่องของการศึกษาผลกระทบต่อทางการไฟฟ้าด้วยเช่นกันครับ ก็เขาก็เป็นห่วงเหมือนกัน นะครับแต่ว่าก็เขาก็ โดยนโยบายรัฐบาลนะครับแล้วก็ เดี๋ยวคงหาทางที่จะ ปรับตัวนะครับแต่ว่าเรียนว่า Direct พี พี เอ มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรทั้งหมดนะฮะ เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันดูก่อน เพราะว่าถ้าผลกระทบต้องดูผลกระทบด้วยเนาะต้องดูผลกระทบด้วยแล้วก็จะจะขยายแบบไหนระยะเวลายังไงอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าอันนั้นจะเป็นอีกโจทย์ต่อไป นะ ก็ทั้งสองอย่าง เพราะว่ามันจะเรื่องของการลงทุนและการลงทุนที่ผ่านไปแล้วการลงทุนที่จะมาอยู่ข้างหน้าการวางแผน อะไรต่างๆเนี่ยเราต้องเราต้อง ดำเนินการด้วยความระมัดระวัง นะครับ
อ๋อส่วนที่จะกระทบประชาชนเนี่ยผมเข้าใจว่าในส่วนของตัวที่เขาเข้ามาใช้ระบบ ส่วนกลางอย่าง third party access ที่จะเข้ามาใช้สายส่งที่เป็นสายส่งกลางนะเพราะฉะนั้นสายส่งกลางเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่มันเป็น uniform tariff นะฮะมันเป็นการลงทุนแล้วมันถูกแชร์โดยประชาชนทั่วไปการที่มีคนมาใช้ในส่วนของนี้มันการเป็นเอา wheeling charge มาเนี่ย ก็เหมือนกับว่าหน่วยที่ใช้ในการ อ่า energy ที่ใช้ในในในหน่วยที่ใช้ ไฟฟ้าในสายส่งเนี่ยมันหายไปถูกใช้ไปทางนี้เราต้องดูว่าอัตราที่คนมาใช้หน่วยที่ถูกเอาไปใช้ทางหากเนี่ยกับประชาชนเนี่ยมีความเท่าเทียมกันหรือไม่ ครับก็ต้องดูให้แฟร์ นะเพราะว่าใช้ใช้สายส่งเดียวกันเงินลงทุนเดียวกันใช่ไหมฮะ
ก็เลยต้องแยกว่าอาจจะ
ใช่ คือถ้าเผื่อเราเราแยกให้เขาไปแล้วเราไปกำหนด wheeling charge เขาถูกๆ แต่ว่าประชาชนที่อยู่ในระบบเดิมก็จะค่าไฟแพงขึ้น ครับ ถ้าไม่แฟร์ครับ จริงแล้วจริงแล้วเรื่อง direct พี พี เอ เป็นเป็นวิธีการหนึ่งนะ direct พี พี เอ เนี่ยมันมาจาก ตลาดนะ โครงสร้างกิจการไฟฟ้าที่เป็นตลาดนะครับ direct พี พี เอ นะฮะแต่ว่ามันค่อยๆเริ่มได้แต่ถ้าเกิด direct พี พี เอ อย่างที่เราทำอยู่เนี่ยเราค่อนข้างนำร่องเพราะว่าเราเป็นตลาดเราเป็นรูปแบบโครงสร้างที่เป็น enhanced single buyer นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะทำเนี่ยมันต้องค่อยๆทำเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดเปิดเป็นรูปแบบซื้อขายกันเองทั่วๆไปเนี่ยเรามีเงินลงทุนที่เป็นเงินลงทุนที่เป็นส่วนกลางอยู่นะเราต้องแชร์กับประชาชนทั่วไปเนี่ยอันนี้ต้องมีการดูแลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดำเนินเรื่อง direct พี พี เอ เลยต้องมีการกำหนด scope หรือกรอบไว้ในระดับหนึ่งเพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อประชาชนโดยรวมนะแต่ว่า เรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องในอนาคตนะจริงแล้ว ยู จี ที ก็เป็น direct พี พี เอ รูปแบบหนึ่งนะ ยู จี ที ก็เป็นการซื้อขายไฟไฟฟ้าสีเขียวให้ประชาชนเหมือนกันให้ผู้อยากใช้เหมือนกันแต่ว่า ยู จี ที จะมีคนรวบรวมให้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยในระบบของ ยู จี ที คือเราใช้การไฟฟ้าเป็นผู้รวบรวมพลังงานสีเขียวเราไปขายแต่ว่าในอัตราที่ขายเนี่ยที่เอาไปขายเนี่ยที่กำหนดเป็นอัตรา ยู จี ที เนี่ยมันก็ถูกคิดคำนวณจากพวกค่าสายส่งค่าอะไรที่แฟร์กับประชาชนอยู่แล้วเป็นค่าดูแลอยู่แล้วอยู่ในนั้นนะแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นการซื้อตรงๆเนี่ยเราต้องมาใช้โดยที่ไม่ไม่ได้ผ่านเรื่องของการไฟฟ้าการไฟฟ้าไม่เป็นตัวกลางเนี่ยซื้อตรงมันก็ต้องมีเรื่องค่าใช้จ่ายนี้เกิดขึ้นเป็น portion portion ซึ่ง regulator ก็ต้องไปดูแล้วก็ต้องดูว่าอัตราพวกนี้เนี่ยก็ต้องแฟร์ด้วยเช่นกันกับที่ ยู จี ที เอาไปครับ
เอาทีละ step ก่อนนะเอาทีละ step ก่อน ผมว่านักลงทุนมีหลาย แบบหลายประเภท ผมว่าเงื่อนไขต่างๆเนี่ยเอ่อ มัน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 ก็มีหลายเงื่อนไขนะผมว่าเรื่อง infrastructure อีกหลายเรื่องที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแต่ว่าอย่างน้อยในส่วนที่เป็นพลังงานเกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่องของพลังงานเนี่ยทางกระทรวงพลังงานก็พร้อมที่จะมีการปรับกฎระเบียบอะไรต่างๆเพื่อที่จะรองรับความต้องการตัวนี้นะครับ ถามว่าเป็น deal breaker อาจจะสำหรับบาง บางบางบางบริษัทที่ได้รับ direction จากบริษัทแม่มานะครับแต่ว่าประเทศไทยก็มีมีบางส่วนที่จูงใจนักลงทุนอยู่แล้วนะครับก็ ผมว่า ตอบไม่ได้ทันทีแล้วว่าใครที่ต้องการไม่ต้องการอะไรยังไงนะครับแต่ว่า เมื่อกี้ที่จะตอบคำถามถ้าเราทำเรื่องนี้แฟร์นะครับ มันมันเดินต่อได้โดยเป็นการดึง เงินลงทุนเข้ามาในประเทศได้นะครับผลประโยชน์จริงๆสุดท้ายก็อยู่ที่ประเทศแล้วก็ประชาชนครับ แต่ต้องแฟร์นะถ้าไม่แฟร์อย่างที่ท่านผอ.บอกก็คือ มันจะมันจะ อาจจะทำให้ค่าไฟแพงขึ้นนะครับถ้าแฟร์แล้วเนี่ยก็ ต่างคนต่างใครใช้มากก็จ่ายมากนะครับแชร์ไอตัว asset นะงั้นการแชร์การลงทุนด้วยกัน
เราจะต้องเทียบเคียงกับประเทศไหนที่อยากจะเป็น ดึงดึงนักดึง
ก็อาจจะมีตอนนี้ก็มีมาเลเซียนะที่มีโมเดลนะครับถ้าจะเทียบกับสิงคโปร์เนี่ยเราเราเรากินขาดอ่ะเพราะว่าตัวพลังงานหมุนเวียนเขามีไม่เยอะ นะครับอาจจะต้องไปดูโมเดลของทางเวียดนามแล้วก็ฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยครับ
ถ้าเรามีความรุนแรงอย่าง พี พี แล้วเนี่ยค่ะการลงทุนของเราเนี่ยจะกลับมาแบบเหมือนเดิมไหมคะ นักลงทุนจะดึงนักลงทุนที่แบบว่าที่จะ
โอ้ คือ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  คือปัญหา ในเรื่องของการลงทุนมันไม่ใช่แค่ Direct พี พี เอ เนาะ มันมีอีกหลายเรื่องนะครับและรัฐบาลก็พยายามที่จะแก้ไข ในแต่ละจุดให้ไปได้ คงไม่ใช่ว่าพอ Direct พี พี เอ แล้วทุกอย่าง ฟ้าสีทอง ผ่องอำไพเนาะ <laughs> นะฮะก็ ในในหลายๆส่วนก็มีความพยายามในการแก้ไขนะของรัฐบาล นะครับ เรื่องการออกขนส่งสินค้าเรื่องภาษีนะครับ เรื่องคุณภาพของบุคลากรนะครับ โอเคไหม โอเคนะโอเคครับก็ขอขอบคุณ พี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ให้ความสนใจครับขอบคุณครับ